วันนี้ เอ ไอ Studio ขอนำเสนอเกร็ดความรู้ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า
ในประเทศไทย น้ำตาลแต่ละชนิดมีลักษณะเฉพาะตัวและการใช้งานที่แตกต่างกันไป ดังนี้ครับ น้ำตาลทรายขาว White Granulated Sugar ลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆ สีขาวบริสุทธิ์ การผลิต ผ่านกระบวนการฟอกสี เพื่อกำจัดสิ่งเจือปนและโมลาสออกจนหมด การใช้งาน เป็นน้ำตาลที่ใช้กันทั่วไปที่สุดในชีวิตประจำวัน ใช้ได้ทั้งทำอาหารคาวหวาน ขนมอบ และเครื่องดื่ม เพราะมีรสหวานที่ตรงไปตรงมา และไม่ส่งผลต่อสีหรือกลิ่นของอาหาร ข้อดี ละลายง่าย หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง น้ำตาลทรายแดง brown sugar ลักษณะเป็นเกล็ดสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม มีความชื้นและจับตัวเป็นก้อนเล็กน้อย การผลิต เป็นน้ำตาลทรายขาวที่เติมกากน้ำตาลโมลาสกลับเข้าไป หรือเป็นน้ำตาลที่ผ่านกระบวนการน้อยกว่า จึงยังมีโมลาสเหลืออยู่ การใช้งาน นิยมทำขนมอบ เช่น คุกกี้ บราวนี่ หรือเค้ก เพราะความชื้นและกลิ่นเฉพาะตัวของโมลาส จะช่วยให้ขนมนุ่มและมีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากขึ้น นอกจากนี้ยังใช้ในซอส และอาหารคาวบางอย่าง เพื่อเพิ่มรสชาติที่ซับซ้อนขึ้น ข้อดี ให้ความชุ่มชื้น มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว น้ำตาลไอซิ่ง icing sugar หรือ powder sugar ลักษณะเป็นผงละเอียดเหมือนแป้ง การผลิตนำน้ำตาลทรายขาวมาบดให้เป็นผงละเอียด และผสมแป้งข้าวโพดเล็กน้อย เพื่อป้องกันไม่ให้จับตัวเป็นก้อน การใช้งานเหมาะสำหรับทำไอซิ่ง ครีมแต่งหน้าเค้ก โรยหน้าขนม หรือใช้ในสูตรขนมที่ต้องการให้ละลายอย่างรวดเร็วและไม่เหลือเกล็ด ข้อดี ละลายเร็ว ให้เนื้อสัมผัสที่เรียบเนียน น้ำตาลปี๊บ Palm Sugar ลักษณะ มีลักษณะเป็นก้อนหรือเนื้อเหนียวข้น สีน้ำตาลเข้ม การผลิตทำจากน้ำหวานของช่อดอกมะพร้าว ตาลโตนด หรือพืชตระกูลปาล์มชนิดอื่น ๆ แล้วนำไปเคี่ยวจนเหนียวข้น การใช้งาน เป็นวัตถุดิบหลักในอาหารไทยและขนมไทยหลายชนิด เช่น แกงเขียวหวาน พะแนง ขนมหม้อแกง หรือข้าวเหนียวมะม่วง เพราะให้รสหวานที่กลมกล่อมและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ข้อดี ให้รสหวานที่นุ่มนวล มีกลิ่นหอมจากธรรมชาติ ช่วยให้อาหารมีสีเข้มและน่ากิน ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่จินนี่ครับ
ขอขอบคุณภาพจากน้องนุ่น ขอขอบคุณการให้ความร่วมมือจาก เอ ไอ Studio เสียงพูดเซฟรา